วันนี้บอกดิมาเยี่ยมน้อง
มันนี้มาเยี่ยม
มาเยี่ยมน้อง วันก่อนมา มานี่แล้ว
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวก่อนลุงทำงานก่อน บิ๊มานี่ พี่จ๋า อันนี้คืออะไรอ่ะ เม่น อันนี้คืออะไรดิ ออดี้ อันนี้คือตัวอะไรคะ ออดี้
หนู
หนู อ่ะ แล้วอันนี้ตัวอะไร รู้จักเปล่า อันนี้ตัวอะไร รู้จักเปล่า
เต่าส่วนอันนี้ตัวเหี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้กิ้งก่า
กิ้งก่า
ตอนเล็กๆพี่แคทอยากเห็นกิ้งก่า
นี่ prairie dog เกาพงนี้เกาพงนี้ ได้เกาได้
<laughs> เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
Prairie dog ค่ะ
วันนี้เราแปลไทย ว่า
Prairie dog แปลว่ากระรอกดิน มันไม่อยู่บนต้นไม้มันอยู่ดิน
อืม อันนี้มีหมูด้วย หนูจะให้อาหารอะไรลูก อ่ะแม่ให้อาหารหนึ่ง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 ถาดหนูจะหนูจะเลี้ยงอะไร
อ่า
ชุดค่ะชุดมันมีสองอย่างค่ะ
เอ้ยหนึ่ง
จะเลี้ยงอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ
กระต่ายหนึ่งอย่าง
อ่ะ ดีแม่ให้หนึ่งชุดเร็ว
ดูเจอดู
เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อันนั้นแรคคูนค่ะ
แรคคูนแรคคูน
และคุณน่ารัก
เออ
และคุณน่ารัก
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อันนี้หนูแมว เอาเร็ว
อันนี้ตัวอะไรแม่
อ่ะฮะ
อันนั้น meerkat
meerkat
เอาตัวไหนบ้างลูกแม่ให้ป้อนอาหารมีหมู
อ่ะ เอาค่ะ แม่ให้ป้อนอาหารหนึ่งอย่าง
มีกระต่าย
ป้อนอาหารน้องหนึ่งอย่าง อ่ะ
อ่ะรับตังค์ลูกรับตังค์
อ่ะเอาตังไป
เอานมหมูไหมหรือเอาอะไรลูกมันพระได้
ห้าสิบบาทได้สองอย่าง
นมหมูตัวไหนครับ
ได้ค่ะ
อ่ะ ได้สองอย่าง หนูจะป้อนอะไรบ้าง
อันนี้คืออะไรครับอะ
ไม่เดี๋ยวอยู่ที่หนูอ่ะหนู
อาหารของ
หนูแฮมสเตอร์หนูแฮมสเตอร์ลูกป้อนหนูแฮมสเตอร์
ออดี้อยากป้อนอะไร ออดี้อยากป้อนตัวอะไร ออดี้ก็เลือกแค่นั้นแหละลูก
เขาถามไงว่าตัวอะไรที่ว่าเป็นสลิง แฮมสเตอร์
อืม
หนูแฮมสเตอร์
เอาเร็ว เดี๋ยวมันรออยู่ โอ้ยตัวนี้มันตัวใหญ่อ่ะ แรคคูน <laughs> อันนี้น่ารักอ่ะ meerkat อ่ะ ออดี้ ดี้ ดี้มาป้อนอันนี้ดีกว่า แม่ชอบอันนี้ อืม อันนี้กิ้งก่า
ใช่ค่ะ
เอาสองอย่างพอลูกสองอย่าง มา
กำลังเลือก
เลือกยากเลย
ไอ้ไม่ใช่
มาเร็ว เอาหนูมาป้อนแล้วคุณแล้ว
ก็เล็ก
ไหนไหน ให้อาหารแรคคูน มันคือมันคืออะไรคะ
ไม่รู้
อ้าวมันเป็น มันคืออะไรอะอาหารแรคคูน เราไม่ได้ถามป้าเขาเหรอเฮ้ยกินไหมมันคืออะไรคะอาหารแรคคูนอะ
คืออาหารแห้งอาหารใหม่
อ๋ออาหารอ๋อมันก็คืออาหารมาตัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเป็นอาหารแท่งอ๋อเขาให้อาหารแท่ง
อาหารแท่งเอามาตัด ใช่แต่ตอนคืนมีอาหารให้เม็ด
เนี่ยโอ้ย
อืมมือเขานิ่มมากเลย
ระวังมือนะลูก
ไม่ไม่เขาไม่ทำไม่เหมือนอีสองตัวนั้น
อืมอร่อยไหม อ่ะให้มันให้หมด
ขอมือ กินอร่อย
ทำไมกินตัวเดียว
แต่ว่ายังเล่นอยู่
อีกตัวหนึ่งสนุกอยู่เลย อ่ะอันนี้ลองเดินไปให้มันบ้าง <laughs> อ่ะ กินไหมกินไหมโอ้ยกินด้วย อีกตัวหนึ่งยังไม่อิ่มลูก
อีกตัวนึงยังไม่อิ่มอ่ะ
อ่ะอีกตัวหนึ่งมันมันน่าจะหิวเกินก็เอาดิก็ให้มันไป แล้วนมหนูจะเอาไปให้อะไรคะ
นม นมแฮมสเตอร์
โอ้โห
ครับครับครับ น้องน่ารัก
อ้าวอร่อยไหมถามเนี่ย
อร่อยไหม
อ๋อให้อีกตัวหนึ่ง
อร่อยไหม
ไป
หมดแล้ว
อันนั้นอันนั้นอันนั้นนะใส่ อ่ะไป
ต่อไปให้หนูแฮมสเตอร์
ให้หูแฮมสเตอร์ กิ้งก่ากิ้งก่ากิ้งก่าตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ปี๊ดปี๊ด
ให้ยังไง อุ้ยกินด้วย เฮ้ย นี่ อ่ะ ไอตัวนี้มันยังมุดอยู่กับไออาหารอยู่เลย ไอตัวนั้นไม่ตื่นลูกให้กินไหมเอ้ยกินจริงๆด้วย
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปดึงมันลูกอย่าดึงน้อง เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยมันเหมือนเพิ่งคลอดเปล่ามันทำไมมันเพิ่งลืมตา
ใช่มันเหมือนเพิ่งคลอด
เขาห้ามจับนะให้อาหารมันได้อย่างเดียวนะเขาเขียนป้ายไว้นะลูกอุ้ยหมดยังคะอ่าหมดก็พอป่ะเอาไปคืนเขา
ไม่อยากให้อีกอ่ะ
ไหมหมดไหมโอ้โหกินไม่ปล่อย
กินไม่ปล่อยเลยเพิ่งเพิ่งคลอดเหรอ
ใช่ห้อยต่องแต่ง ไม่ค่ะมัน
ทำไมมันเหมือนเพิ่ง
มันนี่ดูมัน
ยังเหมือนยังไม่ลืมตาเลยอ่ะ
มันนอนไงมันขี้เกียจไงพี่มันขี้เกียจ
อ๋อ อืม อ่ะไปพอแล้วค่ะ
อยากให้อีกอ่ะอยากให้อีกอ่ะอยากให้อีกอ่ะ
น่าจะเต็มนะ
ไปพอแล้วเต่าตัวใหญ่ถึงแม่ก็
อยากให้อีกอ่ะ
meerkat มากอะไร meerkat ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ หนูฮิปโป ว้าย
มีตัวเดียว
มีฮิปโป ตัวเดียว ไปลูกปะไปกันดีกว่า
เล็บน้องแหลม
บ๊ายบาย
เล็บน้องแหลม
บ๊ายบายแล้ว ปิดคลิปแล้วนะ
แม่อยาก แม่อยากอยาก อยากให้อาหาร
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะบ๊ายบาย
อยากให้อาหารครบทุกตัว